กราบสวัสดีนะครับผมอยู่ผมช่อง TeeTo Story อีกแล้วนะครับผมวันนี้เราก็อยู่กับร้านพีแซมไซเฮเดอร์ โอ้วันนี้มาหลายคันเลยนะมากับน้องๆในกลุ่มเนาะครับนี่พา Z900 มาเปลี่ยนท่อใหม่นะครับผม ท่อเดิมมันเป็น M4
พอดีว่าผม ใบเนี้ย มัน
รถของน้องคันนี้
ไม่ได้ซื้อมาจนถึงแต่แรก หมายถึงว่า มันนอนอยู่หลังบ้าน ผมก็เลยซื้อมาติดไว้ก่อนเฉยๆครับ
อันนี้ก็เป็น Z9 เหมือนกัน
ตั้งแต่แรกเหรอ ใช่ครับมันมาแต่แรกแบบนี้เลยครับ
คิดดูดิ
ครับอันนี้มันท่ออะไรนะ800-900ป่ะ
ไม่ถึง800
ไม่ถึง800 700กว่าบาทน้องก็เลยเอาตัวนี้มาใส่ก่อน
เราอยากดูก้าวราว
อยู่ก้าวร้าวนะครับ คันนี้ก็เปลี่ยนด้วยนะเนี่ยคันนี้ก็เปลี่ยนด้วยเนี่ยโอ้ตรงนี้โยชิมุระ แท้ไหมครับนี่ เท่าไหร่ฮะ 5,000 กว่าบาทโอ้ดีอยู่นะ
สั่งกับพี่ในกลุ่ม
ใน Facebook ใช่ไหมอ๋อ อันนี้ไม่เปลี่ยนป่ะนี่คันนี้
เดี๋ยวเปลี่ยน
เปลี่ยนด้วยกันหมดเลยพร้อมกันเนี่ย
ยังไม่
<laughs> ก็เปลี่ยนจากคันนี้ไปใส่คันนู้น
900
<laughs> แล้วใส่900รุ่นเดียวกันอ่ะแต่คนละปีไหมครับ นี่ท่อใบใหม่ครับ Akrapovic ใช่ไหมนะแต่เขาสติ๊กให้สติ๊กเกอร์มาเป็น Akrapovic ตัวนี้มันเป็นคอ 2.5 รีบออนตัวเดิมมันเป็น2ต้องมาไล่คอใหม่นะครับเนาะ
ไล่ไปไหน
ไล่ไปบ้านนะครับพี่ ทุย <laughs> นี่น้องออกมาเพิ่งเดือนเดียวนะครับเนี่ยเดือนหนึ่งกับอีก1 วัน
โอ้โห
เสียพี่โตครับผม พูดนำฝูงชน <laughs> วันนี้ผมว่าจะเอารถของผมมาทำด้วยแหละ ตัวนี้ไม่สามารถเชื่อมกับมือถือได้ใช่ไหม
บลูทูธได้ครับ
นี่บลูทูธได้
โอ้ได้พี่
ไอตัวใหม่ล่าสุด 2020 อันนี้จะออกดิจิตอลหมดเลยใช่ไหมครับนี่
ใช่ครับจอสีครับ
จอสีขอดูหน่อยนะครับ
รถไงเนี่ยโอ้
โอ้โคตรล้ำอ่ะ
โคตรเท่อะ
ปรับอะไรได้บ้างครับนี่
มีโหมดครับ
มีโหมดด้วยใช่ไหม
มีโหมด
ไหนครับ
ได้เลยพี่กดได้เลยเนี่ย
กดตรงไหนบ้างเนี่ยนี่ไงเซตนี่มันปรับได้มีโหมด ใช่
อันนี้คือ Z900 ปี2020
20 21แล้วมั้งเนี่ย
คือตัวล่าสุดมันจะเป็นอย่างนี้
เฮ้ยมี AV ด้วยมีหนัง AV ให้ดูด้วยนะ
โอ้ยเท่ๆเอาเปิดหน่อยสิครับ
<laughs> รออะไร ดูสิครับ
เนี่ย2020
นี่ไง
แต่ตัวนี้2000เท่าไหร่ครับเนี่ย
นี่ไงติโต้มาดู
2019โอ้แค่ปีเดียวเนาะ
โอ้อันนี้ไม่น่า 2,000ครับผมว่าน่าจะเป็นแสน
นะครับ นี่มึงดูนะนั่น AV 18 บวกด้วยนะเขา 18.8
เอาไปเมาไปอีก18 กิโลต่อลิตรทำไมประหยัดจังเลยวะของเราไม่12 13เนาะ
อะไร18 กิโลต่อลิตร
ใช่ครับ
ของพี่ 28 กิโลต่อลิตร
ค่าเฉลี่ย บอกไปหลาย
เห็นเอา
เกียน บอกไปทัวร์แล้วพี่เนาะ
ก็เชื่อเหรอครับถ้าเข็น
จะเป็นประมาณนี้เนาะครับเนาะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้เนาะ
เดี๋ยวเอากด เอาขึ้น
อ๋อประมาณนี้เอาลงต่ำลงมานิดนึง ไม่ต้อง
ไปว่าพี่ ไอ้แซม ปลายมันมาข้างในเยอะเกินไป
เปลี่ยนท่อไหมรุ่นบ่
ต้องได้เปลี่ยนท่อแบบไหนครับ
ท่อนี่ละท่อสันนี่ละ
เปลี่ยนใหม่ ใหม่หมดเลยบอก
เปลี่ยนเป็นตัวใหม่เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
2,500ครับ
ฮะ
2,500ครับ
เปลี่ยนรุ่นบ่
จะประมาณนี้ สวยเว้ย กันเดี๋ยวไปตัดปลายออกมันก็โค้งรับกันละ
ตัดปลายออกก่อน
ยาว
เรียกไม่ถ้ามันไปไกลกว่า ขึ้นเช้ากว่า
ประมาณนี้ครับสวยเลยเดี๋ยวไปดูข้างหลัง
เอานะ
สวยไหมดีเนาะ
สุดเตรียมล้างดาวให้
เสร็จแล้ว
ยิ่งมันก็เลยแบบว่า soft เริ่มจะ soft ลงเพราะว่ามันต้องพยายาม
เนี่ยน้องแบงค์ใช่ไหม
ไม่เกินมาตรฐานโอ้
อายุ 18หรอ ออก
มันระบบไทยเสียงมัน
Z900 เก็บเงินเอง
soft ไม่พวกอย่างเงี้ยถ้าเสียงในเมืองเรามันไม่หนีกันหรอกแต่พวกนี้มันจะไปเห็นกันในสนาม มันจะไปเห็นกันมันสนามมันได้เปรียบนิดเดียวก็
เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันดีกว่าครับ อันนี้ก็เดินคอท่อใหม่เนาะ จาก2นิ้วมาเป็น 2.5
ยางก็มี
โอเค
เสร็จแล้ว
ตอนนี้ก็เดินคอมา เป็นที่เรียบร้อยนะที่ต้นเนาะ
ใช่ครับ
ลักษณะเป็นอย่างนี้นะ
เดี๋ยวลองมาฟังเสียงนิดนึงกันไหมลองสตาร์ทนิดนึงกันเนาะ
มันหักไหม สวย
เรียบร้อยครับเราลองมาฟังเสียงกัน เดี๋ยวช่าง
เอาสตาร์ทดิ
สตาร์ทหน่อย
สตาร์ทดิ
สตาร์ทหน่อย
เชิญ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 
โอ้โห
ยังครับเล่นทุกคลิปเลยนะเนี่ย
ไม่นุ่มกว่าต่อไป เสียงคล้ายกันเลย
ใกล้กัน
คล้ายความรู้สึกผมมันคล้ายกันมาก
คล้ายกันตัวไหน คล้ายกันตัวไหน
พอเราจะ
ลองฟังกับคันรถ Sc
แม้เสียงคล้ายกันนะ ตัวนั้นจะนุ่มกว่า
เดี๋ยวไม่ได้ฟัง คล้ายๆกัน
ไหนตัว Sc เป็นยังไง
ลองเร่งหน่อย ตอนเร่งถึงรู้
Sc มันลั่นแต่ตัวนี้มันจะนิ่ง
มันจะลั่น แต่เดินเบาคล้ายๆกัน
ตัวนี้โอเค
ตัวนี้
ได้
เห็นแม่ เห็นแม่
ทำไมรถจะตกเป็นไฟเนาะ
เสียงมันนุ่ม
แต่
ถ้าเดินเบามันคล้ายๆกัน
ติดสติ๊กเกอร์เลย
ติดเลยติดเลยเอาติโต้ใส่เข้าไปด้วย
เละไปหมดแล้วงั้น
เอารถไปล้างก่อน
มี
อยากรู้ว่าเดินเบาเป็นยังไง
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
เอ็มเดินเบาให้ดูหน่อย ไปนี่เลย
ลองดู
ไปลอง
เมื่อกี้ไม่น่าเตือน
กี่เป็นโหมดไหน
ฟูเลย
สปอร์ตเลยป่ะ
ที่เป็น action เลย
เป็นโหมดกีฬา
โหมดกีฬา โอเคไปเดี๋ยวให้น้องไปลองดู น้องอะไรแฟรงค์ไปใช่ไหมนี่แฟรงค์ใช่ไหม อายุ18โอเค
น้องแบงค์จะไปลองรถนะตัวนี้เปิดโหมดกีฬานะ
โหมดสปอร์ตพี่ สปอร์ต เปลี่ยนท่อใหม่เดี๋ยวลองมาดูครับ
เดี๋ยว
เดี๋ยวมาจอดตรงนี้เลยเด้อ
ตัวครับ
ลงแปะปึ้ง โอ้ เป็นยังไงในอาร์มี่เป็นไงบ้าง
มันเป็นเพราะคันเร่งไฟฟ้าเพราะมันทำให้รู้สึกว่ามันนุ่มมากแล้วน้องลองที่ไปขับดู
เป็นคันเร่งไฟฟ้าแล้วเป็นไงเสียงโอเคไหมพุ่งไหม นี่ถามน้องแฟนดีกว่าเป็นไงบ้างตั้งแต่เปลี่ยนท่อมาจากท่อเดิม
ก็นุ่มกว่าเดิมครับ
นุ่มกว่าเดิมเนาะแล้วการขับขี่อัตราเร่งเหมือนเดิมไหม
ใช่ว่าตัวเก่าที่มันเป็นคอสองอ่ะ
ครับ
รู้สึกว่าเสียงมันจะดูเร่งกว่านี้
มันจะเค้นกว่านี้ใช่ไหม
ใช่ใช่เสียงมันจะดูเค้นกว่านี้แต่ว่าพอมันเป็น 2.5 แล้วมันรู้สึกว่า
มันจะโล่งไหมครับหรือยังไง
ความรู้สึกว่าโล่งไม่โล่งผมว่ามันไม่ต่างกันหมายถึงว่าอัตราเร่งไม่ต่างกันแต่ว่าเสียงที่ได้คือนุ่มกว่ามาก
คือพอใจเลยใช่ไหมชอบเลยใช่ไหมครับ
ชอบนุ่มๆครับ
คันเร่งมันนุ่มมากพี่
นี่เนาะ ก็คลิปนี้ไม่มีอะไรมากครับยังไงก็ผมก็ฝาก กดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ใครสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้เลยนะครับเดี๋ยวผมถามน้องให้อีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็ <laughs> ยังไงก็ลาไปเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ